เก้า เหรียญพระพุทธปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรา สอง เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรวัดมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาม เหรียญพระศรีอริยเมตไตรวัดไตรจังหวัดลพบุรี สี่ เหรียญพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก ห้า เหรียญฤาษีเบิกไพรวัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานคร หก เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ็ด เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมวัดเพชรสมุทรวรวิหารจังหวัดสมุทรสงคราม แปด เหรียญพระพุทธสิหิงค์วัดราชประดิษฐ์ กรุงเทพมหานคร เก้า เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ